สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของคณิตศาสตร์กับ M'athema ครูหนุ่มครับ วิดีโอชุดนี้ครับเป็นในส่วนของ Mock Test ที่ครูรวบรวมข้อสอบครับ ที่คิดว่ามันจะโดนแล้วก็มีแนวโน้มที่ข้อสอบครับ ในส่วนของ MWIT และก็ KVIS หยิบมาออก จัดไว้ให้ 30 ข้อ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ 2 ครับ ลองมาดูกันก่อนเลยครับ ข้อที่ 1 อันนี้เป็น MWIT ครับ ข้อสอบจริงนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันปีไหนอะไรเงี้ยครับ รวบรวมมาไว้ให้โจทย์บอกว่า n เนี่ยอยู่ระหว่าง 1,000 กับ 500 n อยู่ระหว่าง 1,000 กับ 500 แสดงว่า 500 ไม่นับ 1,000 ก็ไม่นับ โดยที่มีเงื่อนไขว่า n ถูก 3 ตัวนี้หารครับ แล้วเหลือเศษ 3 เท่ากันหมด เราก็จะมาเขียนในรูปของสมการการหารที่เรียกว่าตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์บวกเศษ n ถูกพวกนี้หารแสดงว่า n เนี่ยคือตัวตั้ง เอา 4 ไปหารครับ ได้ผลลัพธ์เป็น a เหลือเศษ 3 ย้าย 3 มา เพื่อจะได้ให้ขวามือไม่มีตัวเลขมาบวก เราจะได้รู้ครับว่ามันหารลงตัว ไอ้จากประโยคตัวเนี้ย จากสมการแรกที่เขียนออกมาเนี่ย เราจะอ่านว่าครับ n ลบ3หารด้วย 4 ลงตัว ถัดไป 6 ไปหารผลลัพธ์เป็น b เขาบอกว่าเหลือเศษ 3 เท่ากัน ก็ n ลบ3เท่ากับ 6 คูณกับ b เหมือนเดิมฮะ n ลบ3เท่ากับ 6 คูณ b ก็อ่านว่า n ลบ3หารด้วย 6 ลงตัว เห็นไหม หารด้วย 6 ลงตัวปึ๊บ สุดท้าย n เท่ากับ 7 คูณ c c คือผลลัพธ์ ย้ายมาเช่นเดิม แล้วก็วางเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเราจะไปตีความฮะ เดี๋ยวจะไปอ่านโจทย์แบบรวมให้ อันนี้ก็หมายความว่า n ลบ3หารด้วย 7 ลงตัว คราวนี้จากชุดสีน้ำเงินครับ เราจะอ่านรวมว่าอย่างนี้ครับ จะอ่านว่า n ลบ3เนี่ย หารด้วย 4 6 และ 7 ลงตัว แสดงว่าครับ n ลบ3มันต้องเท่ากับคอรนอของ 4 6 และก็ 7 แต่เผอิญว่าพอเราไปดูคอรนอของ 4 6 7 เนี่ย ตัวเลขมันไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ให้มา 4 6 7 2 2 2 3 7 คอรนอเนี่ยออกมาเท่ากับ4คูณ3คูณ7ออกมาเป็น 84 ซึ่ง 84 มันไม่ได้เป็นตัว n มันไม่ได้ไปอยู่ในช่วง 500 มันไม่ได้ไปอยู่ในช่วงระหว่าง 500 กับ 1,000 ดังนั้นครับ พอค่ามันไม่อยู่ในแบบนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาเขียน n ลบ3เนี่ย ซึ่งมันเท่ากับคอรนอใช่ไหมครับคอรนอของ 467 ก็คือ 84 ให้เราเอาค่า k มาคูณ k เนี่ยมันก็จะเป็น 1 2 3 ไปเรื่อยๆ แบบนี้ เราก็จะต้องไปหา k มาแทน โดยที่ k เอามาแทนเนี่ย ค่า n ที่หาออกมามันต้องอยู่ในช่วงนี้ ตัว k ครับที่จะทำให้ผลลัพธ์ขวามือเนี่ยมันอยู่ในช่วง 500 กับ 1,000 ก็คือจะออกมาเป็นแบบนี้ k ตัวแรกเนี่ยจะเป็น 6 ถ้า k เป็น 6 เนี่ย n ลบ3จะไปเท่ากับ 84 คูณ 6 84 คูณ 6 ได้ 504 n ลบ3เท่ากับ 504 n เราก็คือ 504 บวก 3 เป็น 507 ได้แล้วครับ 1 ค่า แต่ยังไม่รู้ครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า n เป็นเลขอะไรถึงจะเป็นจริงได้ ต่อไปลองแทน k ด้วย 7 n ลบ3ตรงนี้ก็เป็น 84 คูณ 7 ได้ออกมาเป็น 588 588 n ก็ย้าย 3 ไปบวก มันจะเป็น 591 เป็นอย่างนี้ครับต่อไปแสดงว่า k เป็น 8 ก็ใช้ได้ ก็ครูแทนเลยแล้วกันนะครับ 84 คูณ 8 ออกมาเป็น 672 n ก็จะเป็น 672 ไปบวกกับ 3 675 สังเกตว่าค่า n เนี่ยที่เป็นไปได้ครับ n มันจะเป็นแบบนี้ ไล่ตั้งแต่ 507 ไปเท่าไหร่จ๊ะ ไป 588 ใช่ปะโทษที 591 ตัวถัดไป 675 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าครับ เราจะเห็นว่าแบบนี้เขาถามเราว่าและ n ถูกหารด้วย 5 ลงตัว เราจะเห็นว่าตัวนี้ครับใช้ไม่ได้ ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่า 5 หารไม่ลงตัว 5 จะไปหารลงตัวคือถ้าเราบวกต่อไปครับ เราลองมาไล่ดูก็ได้ คราวนี้เนื่องจากเรารู้แล้วครับว่าตัวเลขครับของ n เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทีละเท่ากับตัวคอรนอ เพิ่มขึ้นทีละ 84 เราก็จะหาต่อไปครับเพื่อเช็คให้มันชัวร์ก่อนว่า มันมีตัวอื่นอีกหรือเปล่าที่หารด้วย 5 ลงตัว 675 บวกไปอีก 84 จะได้ 759 บวกไปอีก 84 ได้ 843 บวกไปอีก 84 ครับ ได้ 927 ถัดไปอีก 1 ตัวฮะตัวสุดท้ายได้มาที่โอ้เกินพันฮะจบที่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นครับเราจะเห็นว่าตัว n เนี่ยที่ใช้ได้และก็สอดคล้องกับเงื่อนไขที่ n ถูกค่าหารลงตัวก็คือตัว 675 ข้อนี้คำตอบเราก็คือ 675 นั่นเองครับ ก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับข้อแรกมาแบบชิวๆไปกันต่อครับข้อต่อไป